สบายดีครับสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ กะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวสุดาคือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้สิมา โปม โปมปลาเนาะจูบปลาเนี่ยเนาะอ่าจูบปลาเนี่ยเนาะพี่น้อง นี่ก็สิเป็นทีมงานเพิ่น แบกโปมมาเนาะ ตอนนี้บ่าวสุดาแบกมาของยายเนาะ กะใส่สองโปมเนาะพี่น้อง นักบ่จอน
โอ้ย พัฒนาความหนักให้พี่น้องเอ้ย
<laughs> มันหนักนะยังมันหนัก ที่เอาลงลุ่มพู เออเอาลง นะเบิ่งเบิ่งเบิ่งทางกันเบิ่งทางที่ลงได้ปะ
เออต้องรถ
ไปไปไปเอาห้องรถเดียว
คุณครับมาบ่ได้มาสองคน
นี่เนาะพี่น้องก็จะเป็นหน้าตอนเนาะพี่น้องเขาจะจูบนี่แหละเนาะ เขาจะจูบนี่
ตัวหน่อยตัวหน่อย
จูบหน้าตอนนี่เนาะ จะมาลุ้นกันเนาะมาเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องว่าสิมีปลาหรือบ่เนาะ
พยายามไปยักไข่
เป็นทีมงาน มามาเก็บปลาพี่น้อง ทีมงานเก็บปลาพวกนี้
สงสัยจะพยายามใช้คืนต่อไป
เอาขึ้นมาเบิ่ง นี่พี่น้องบกเลยเนาะเฮาก็สิทำการ หาเก็บปลาเนาะพี่น้อง บกไปเลยเนาะพี่น้อง เก็บ บกไปเลยเนาะพี่น้องเดี๋ยว เอาเก็บหาเลาะเก็บปลาเลยเนาะพี่น้อง ไปเดียว ไปเอาเด้อ โอ้ โอ้พี่น้องตัวใหญ่มัน มามามา มาขอขอ
ใส่โค้งใส่โค้ง
มาพี่มาพี่
เออ
โอ้
โทษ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 หุ่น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  หางกันเทิงอยู่นี่
เฮ้ยเฮ้ยเอาไหม มันอันนี้เนาะมันอันนี้ไม่ส่งเนาะ ใน อืม ประคอประคอ ออกปะ ออกปะ เฮ้ย โอ้ นี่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  โอ้โห ปลาคอหน่อยพี่น้องปลาคอหน่อย เอาปะ คอใหญ่เนาะพี่น้องปลาคอใหญ่สีเผาเนาะ เอาใส่ใส่ อืมตัวใหญ่นะพี่น้อง
ตัวใหญ่เลยเนาะ ไหนจะคีบเลย
ยังได้วะฮะ เอาได้ดึงปากที่ ปากมันไป
อย่าปลาได้บอกเด้ป่วยเรา
บ่ตากล้องของจับ
บ่ สั่งเงียบเลย
ตอนตอนกินนะดิ เออ
กินคำใหญ่ๆที่
เมาดิเนี่ย ฮะ
ไม่จะมาบ่ให้ปากนะ
ให้เห็นเบิดคือก่อน
เผาปลาเลยพี่น้องเอ้ย เผาปลาคอ อยู่ตรงไหนตรงหน้า อยู่ห้องคลองบึง หากินแบบธรรมศาสตร์ ผู้เหยียบน้ำเจ็บก็มี คอกับบ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย มีกำขาด
ใส่ละยินดิเนี่ย
นี่
อ๋อบ่นี่
เผาเผามาน้ำกินน้ำ มีหัวมัน โอ้กินหมดเลย
นั่งกำลังสิเผาใหม่
กำลังเอาขึ้นมาอยู่
แซ่บ
แบบไม่กินเอาเก็บ
อืมพี่น้องปลาเผา
ก็จะสู้ได้
มา ไปดูกุ้งเร็ว เร็วเบื้องหน้า
คำใหญ่ๆเดียวคำใหญ่
มันฮอดพี่น้องเอ้ย
ๆอืม
ฮอดฮอดพี่น้อง
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บโอ้กุ้งกับกุ้งด่างน้อยนึงพี่น้องเอ้ยด่างไรกับอะไรมันเป็นพยา
อืม
เบิ้งเสร็จกุ้งเต้นกุ้งเต้น
อืม เออแซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
แซ่บพี่น้อง ปลาเผาวันนอกเฮา
อย่างเดียว กุ้งเต้นเลยพวกนี้เออนี่ใช้น้ำมันก็เต้นเลย
กินพี่น้องเอ้ย
มาไหม
นี่กันวิธีการกินพี่น้องเลยต้องใส่ผักก่อน เป็นปลาเป็น เป็นกุ้ง
มาอยู่ที่เบิร์ดไม่ทันเห็นไหม
เออเป็นตัวตายตัวจี เป็นกุ้งเต้นใส่กันมันเป็นมัน กินยังไงเอาให้ละ
กินไว้อุ้มมือ
ไปกินครับ
มาเรื่องของคนนะ มือจะเป็นยังไง
คือผักหอมเนาะ
คือว่ากี่คู่
ไปคู่ก็มี
กินเนี่ยลงลงเนี่ยพี่น้องเอ้ย
เนื้อตัวมันพี่น้อง
บาสุดากินได้ จงไอ้มูนี่เด้อ
ก็ก็
พอได้
นี่พี่น้องปลาที่ เฮาได้มาเนาะ ไปนี่ปลาน้อยเนาะพี่น้อง ปลาน้อยเกือบเต็มคุเลยพี่น้องเอ้ย นี่จะเป็นปลาใหญ่เนาะ ปลาใหญ่กับมักลายพี่น้องเอ้ยปลาคอเนาะ มีปลาคอน้อยปลาคอใหญ่เนาะพี่น้อง เกือบเต็มคุคือกันเนาะพี่น้องนี่ก็เลยเกือบเต็มกระทังนี่เนาะ เกือบเต็มกระทังเลย ปลาโอ้มีแต่ปลาคอเลยพี่น้อง ปลาคอโอ้ โอ้เต็มไปเลยพี่น้อง กะจูบบ่ทันได้แล้วเนาะพี่น้องก็ยังจูบต่ออยู่เนาะ กะยังจูบบ่ทันได้แล้วทั้งยังยังบ่ทันได้เบิดเนาะพี่น้อง กะปลาที่เฮาได้มานี่ก็ถือว่าหลายสมควรอยู่เนาะพี่น้อง ก็ยังจูบบ่องนี้ต่อเนาะพี่น้องยังจูบอยู่เนาะ กะบ่าวสุดาก็ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องบ่าวสุดาขอตัวไป ไปหาปลาก่อนเนาะพี่น้อง กะบ่าวสุดาก็ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เนาะ กะฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้บ่าวสุดาเนี่ยเนาะ กะพ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย